ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผม จะมาทำนะครับ เครื่อง พ่นน้ำอัตโนมัตินะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องพ่นหมอกนะครับ เครื่องพ่นหมอก 12 โวลต์นะครับ หรือเครื่องดูดน้ำนะครับ 12 โวลต์ 10 บาร์นะครับ กินไฟ 3.0 แอมป์นะครับ ส่วน ตัววัดอุณหภูมินะครับ ผมจะใช้เป็น ตัวโมดูลนะครับ โมดูลวัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจากทาง Shopee นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดกล่องนะครับ กล่องที่จะใส่โมดูลนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดประกอบนะครับ แล้วก็จะมีน็อตนะครับ ส่วนสายวัดอุณหภูมินะครับ สายจับความร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เขาแถมมาให้จะสั้นนะครับ ประมาณ 20 เซนน่าจะได้นะครับ ผมจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันต้องลากสายไปใช้ กับในแปลงผักของเรายาวนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ ซื้อแยกนะครับ สายนี้จะยาว 5 เมตรนะครับ ผมสั่งซื้อมา 5 เมตร 40 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ แต่ผมซื้อมา 48 บาทนะครับ น่าจะได้ ผมเลยเลือกใช้สายตัวนี้นะครับ ส่วนตัวโมดูลตัวนี้นะครับ ผมก็สั่งซื้อในชุดเดียวกันในร้านเดียวกันนะครับ โมดูลตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไป ค้นหาได้ที่ใน Shopee ก็มีนะครับ Shopee หรือ Lazada ก็มีขายนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวกำหนดอุณหภูมินะครับ เพื่อที่จะทำให้ ปั๊ม พ่นหมอกหรือเครื่องพ่นหมอกตัวนี้ทำงาน แล้วจะฉีด เป็นละอองฝอยเป็นหมอกออกมาเมื่ออุณหภูมิ ร้อนเกินไปนะครับ หรืออุณหภูมิเกิน 35 องศา ผมจะตั้งไว้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับคร่าวๆ ต่อมาผมก็จะมาประกอบนะครับ ประกอบเครื่อง ก็คือประกอบเครื่องโมดูลตัวนี้ครับ ตัวควบคุม เครื่องตัวนี้ก็จะ มีน็อตมาให้ยึดแผงวงจรนะครับ4ตัว แล้วก็มีแหวนรองหรือซีลยางรองนะครับ ผมก็จะ เอาวางลงไปเลย ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นล็อกของเขาพอดี หลังจากนั้นก็ มีน็อตนะครับน็อตตัวเมีย เพื่อนก็ขันเข้าไป ตัวเล็กนะครับจะขันยากหน่อยเพราะว่า มันแบบมินินะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือยังไงเพื่อนๆลองหาใน Shopee ดูนะครับง่ายๆครับราคา หลักร้อยนะครับ ผมรวมๆดูแล้วก็ผมสั่งซื้อมา ทั้งปั๊ม แล้วก็ชุดโมดูลนะครับแล้วก็สายแยกนะครับ ผมสั่งซื้อมาในราคา200ไม่ใช่สิในราคา300นะครับทั้งชุดนี้356 บาทนะครับ ทั้งปั๊มแล้วก็ทั้งชุดผมสั่งซื้อแยกนะครับผมไม่ได้ สั่งซื้อแบบ เป็นชุดของเขา ผมสั่งซื้อแต่ละตัวละตัวนะครับแล้วผมก็ เอามาประกอบเองอย่างเงี้ยครับผมว่ามันได้อย่างที่เราต้องการนะครับแล้วก็ ถูกด้วยครับไม่เหมือนเป็นชุดที่เขาจัดเซตมา ถ้าเพื่อนๆคิดว่ายังต่อไม่เป็นยังต่อไม่ได้นะครับก็ ซื้อเป็นชุดก็ได้นะครับเป็นชุดเขาก็มีขายนะครับ อ๋อผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับก็คือ ไอ้ตัวก้านข้างในนะครับ ที่เป็นก้านขายาวๆนะครับ เนี่ยครับ ขาเล็กๆเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยครับขาเล็กๆเนี่ยครับ ให้เพื่อนๆใช้ตัว ตัดลวดนะครับตัดขา ตัดออกนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วมันจะพับขาหักพับมาชนกันแล้วทำให้วงจรช็อตได้นะครับ อันนี้ผมก็จะขันให้แน่นก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะขันแค่ตึงๆมือนะครับไม่ได้ขันให้แน่นจนเกินไปครับเพราะว่า มันเป็นแค่ตัวจับยึดเฉยๆนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะ ลอกออกนะครับ ไม่รู้ว่าจะลอกได้ไหม จะลอกยากนิดหนึ่งนะครับ คลิปน่าจะยาวผมจะตัดต่อไปให้ดูตอนที่ผมประกอบเลยก็แล้วกันนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้ลอกพลาสติก ที่เคลือบไปออกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกใสนะครับ เพื่อนๆก็ประกอบได้เลยครับ ส่วนบางท่านเขาอาจจะลอกทั้งหมดทั้ง4ด้านนะครับ แต่ผม ไม่ลอกดีกว่าครับ เพราะว่าเอาไว้ให้ทึบๆแสงสักหน่อย จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ประกอบลงไปได้เลย ตรงนี้จะเป็นด้านบน ก็ผมก็ดูจากใน YouTube เอานะครับ พอดี สนใจนะครับ ก็คือ มันน่าทดลองดีนะครับ ก็คือใช้ อุปกรณ์ก็ไม่มากนะครับ ราคาก็ไม่สูงจนเกินไป ราคาคิดว่าทุกคนจับต้องได้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ผมจะไม่ลอกออกนะครับ ผมจะลอกออกเฉพาะด้านหน้าด้านเดียว <coughs> หลังจากนั้นก็ประกอบน็อตได้เลยครับ ด้วยการร้อยเข้าไป ตัวเล็กนะครับ ร้อยยาก นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว โมดูลควบคุมอุณหภูมินะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าผมจะลอกเฉพาะด้านนี้ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ส่วนอีด้านหลังนะครับผมจะไม่ลอกนะครับผมจะปล่อยให้ทึบนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะลอกก็ลอกออกได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมว่าผมถนัด แบบนี้นะครับ ดูมันสวยมันเท่ดีนะครับ ส่วนปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊ม ก็คือผมจะใช้ เป็นปั๊ม 10 บาร์นะครับ ได้ประมาณ 20 หัวนะครับ ก็คือผมจะต่อไม่ถึง 20 หัวหรอกครับ แต่ผมจะใช้ประมาณนี้ ผมจะได้แค่ตัวปั๊มกับสายมานะครับ ส่วน อะแดปเตอร์นะครับ ผมจะใช้ อะแดปเตอร์ของ เก่าๆนะครับ ที่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็คือเครื่องแม่มันพังไปแล้วเหลืออะแดปเตอร์นะ ผมเลยหยิบอะแดปเตอร์ตัวนี้มาใช้นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ 2 แอมป์นะครับ Output นะครับ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ใช้ได้เพราะเครื่องนี้ จะใช้ 3 แอมป์นะครับ แต่ไม่ถึง 3 แอมป์ ตัวนี้ใช้ได้ครับ ผมคิดว่ามันใช้งานไม่หนัก มันใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผม ลองทดลองดูแล้วผมจะใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ ที่มี ก็คือมันไม่ได้แพงอะไรมาก ก็จะมีแต่แค่ ปั๊มนะครับ แล้วก็โมดูลนะครับ ควบคุม แล้วก็สายจับอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาในราคา 350 กว่าบาทนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ส่วนสายนะครับ สายที่ผมซื้อมาแยกมาต่างหากนั้นก็ อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ผมได้เดินสายไปแล้ว ผมยังไม่ได้ต่อ นะครับ เหลือแต่ผมทำตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ยังไงก็ให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าจะมี วิธีการ เดินสายนะครับ ปั๊มว่าจะเดินยังไงนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ต่อไปเป็นการต่อสายนะครับ ต่อสายเครื่องวัดอุณหภูมิเข้ากับอะแดปเตอร์ นะครับ ต่อยังไงไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสายของ อะแดปเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ ที่ผมตัดมาผมจะทำเป็น ตัว U นะครับทำเป็นสาย Y สาย U นั่นเอง อันดับแรกก็เอาสายไฟบวกนะครับของอะแดปเตอร์นะครับ เข้าที่ ช่องที่2นะครับ เพื่อนไม่รู้เห็นไหม นะครับ อันนี้ก็คือช่อง1 2 3 4หรือ1 2 3 4แล้วแต่เพื่อนจะเรียกครับก็คือช่องที่2นะครับ นับจากฝั่งนี้นะครับ สายที่มีไฟนะครับก็คือสายบวก แล้วก็ สาย Y นะครับสาย U นะครับที่เราตัดมาเล็กๆนะครับ แหย่เข้าไปครับ เพื่อที่จะ Y เข้ากับตรงนี้นะครับ ส่วนสายลบนะครับที่มาจากอะแดปเตอร์นะครับ ก็เข้า ช่องแรกเลยครับ แล้วก็ส่วนตัวปั๊มนะครับ ก็คือสายสีแดงจะเป็น สาย บวกนะครับส่วนสีเขียวจะเป็นสายลบ ก็เอาสายลบเนี่ยครับสายกาวเนี่ยแหละครับ เข้าช่องเดียวกับสายกาว คือช่องแรกนะครับ สายกาวของอะแดปเตอร์นะครับ ส่วน สาย ตัว U นะครับที่เราได้ตัดมาไว้นะครับหรือเพื่อนๆจะตัดให้ยาวก็ได้นะครับที่จะง่ายต่อการสอด ผมว่าผมสั้นๆก็พอนะครับ หลุด นะครับถ้าสั้นเกินมันจะหลุดอย่างเงี้ยครับ ก็เพื่อนก็ต้องใช้ความพยายามนะครับ จะเสียเวลาตรงนี้แหละครับ อ๋อพอดีผมลืมไป ผมมีตัวเล็กอยู่นะครับ แล้วตัวเล็กผมไปไหนแล้ว ตัวนี้ของผมมันใหญ่เกินนะครับผม ไม่ใช้ผมจะใช้ตัวเล็ก ที่ผมได้ ทำไว้นะครับ เพราะสายตัวนี้มันจะอ่อนนะครับมันสามารถ บิดได้ ดัดได้นะครับ ผมขอบิดให้เป็นเกลียวก่อน ส่วนสายบวกของปั๊มนะครับ สายไฟบวกนะครับของปั๊มนะครับ ก็มาใส่ที่ขั้วริมสุดคือขั้วฝั่งนี้นะครับริมสุด เนี่ยครับเรียบร้อย นะครับคือสายปั๊มนะครับอันนี้คือไฟบวก เข้าช่องเล็กเห็นไหมเอ่ย สายบวกนะครับนี่ สายแดงคือสายบวกเข้าช่องริม ต่อไปตัว U นะครับเราจะพ่วงจากตรงนี้ช่องนี้นะครับช่องที่2เข้ามาช่องที่3นะครับประมาณนี้ก็คือ U หากัน ส่วนสายกราว เราจะมาเข้าริมสุดนะครับสายกาวของปั๊ม กับสายกาวของอะแดปเตอร์นะครับ เราจะมาเข้าริมสุด ส่วนสายไฟบวกของอะแดปเตอร์นะครับเราจะใส่ช่องนี้ นะครับมันก็จะลิงก์มาหากัน แล้วก็มาหาตัวเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ก็จะทำงานนะครับ ก็จะรูปทรงประมาณนี้เลยครับ มาครับมาต่อไปนะครับจะเป็นการ ทดลองนะครับก็คือ ดูว่า เราตั้งองศา ให้ได้ ตามที่เราต้องการแล้ว ว่าเซ็นเซอร์เราจะทำงานไหม ผมเปิดไฟกันนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 31 เห็นไหมครับ 31.7 นะครับ ก็คือผมจะตั้งไว้ที่ 34 นะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงกว่า 34 ก็คือ 35 ประมาณนี้ครับ สูงขึ้นไป ปั๊มจะทำงานนะครับ มาลองดูกันว่า จะเป็นยังไง ผมจะกำไว้นะครับ และปั๊มจะทำงานนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ ถ้าอุณหภูมิสูงถึง 35 นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ จะทำงานเพราะว่าเราตั้งไว้ที่ 34 ก็คือสูงกว่า 34 เครื่องปั๊มจะทำงานนะครับ ส่วน ถ้าอุณหภูมิลดลงมาถึง 34 แล้ว เซ็นเซอร์จะตัดการทำงานทันที นะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่ง ผมจะใช้การกำนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่า ปั๊มตัวใหญ่ นะครับ เป็นไงครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ นะครับทำงานดีนะครับ ก็คือรวมๆแล้วที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ที่จะทำหัวพ่นหมอก ก็ราคาประมาณ 300 ไม่เกิน 400 บาทนะครับ โดยประมาณ เพราะวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมใช้นะครับ ก็ หาใช้ได้ตามในบ้านนะครับ หาของเก่าๆมาใช้นะครับ สายอะแดปเตอร์นี้ก็เป็นสาย ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ เป็นสาย แลนสายอะไรพวกนี้ครับ ที่เป็นกล่องแลนกล่องที่ไม่ใช้แล้วครับ มันเป็นอะแดปเตอร์ที่ขนาดวัตต์ นะครับ 12 ขออภัยครับ ขนาด <coughs> ขนาดอะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์นะครับ ก็คือปั๊มตัวนี้ กินไฟ 12 โวลต์แล้วก็ แรงดันไฟนะครับ 3.0 แอมป์นะครับ โดยประมาณที่ผมดูจากในนี้นะครับผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือดูตัวอะแดปเตอร์กับตัวปั๊มนะครับ ให้ใกล้เคียงกัน ปั๊ม 12 โวลต์นะครับ ก็อะแดปเตอร์ก็ต้อง 12 โวลต์นะครับ ส่วนกำลังไฟนะครับที่ 3.0 แอมป์นะครับ ก็คือปั๊มรับได้ 3.0 แอมป์ อะแดปเตอร์ก็ต้องไม่เกิน 3.0 แอมป์นะครับ เพื่อถนอมปั๊มของเรานะครับ ก็คือง่ายๆครับ ตัวนี้ DIY ผมทำเองนะครับ คิดเอง ไม่ได้คิดเองหรอกครับ ก็คือดูจากเพื่อนๆนะครับ ที่เขาทำกล่องฟักไข่ ผมก็เลยมาดัดแปลงนะครับ เป็น เครื่องพ่นหมอกอัตโนมัตินะครับ เมื่ออุณหภูมิถึงจุดที่ เราตั้งไว้นะครับ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวจับอุณหภูมินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หรือนำไปดัดแปลงไปปรับใช้กันได้นะครับ ครับขอบคุณครับ ครับมาต่อกัน หลังจากที่ผมได้วางระบบนะครับ ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเป็นระบบ ผมวางสายเดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊ม10 บาร์ใช้หัวออก10 หัวนะครับ11 หัวนะครับ พอดีมันมีอยู่หัวหนึ่ง มันเหลือผมก็เลยเอามาใส่เพิ่มนะครับ ส่วน ระบบปั๊มนะครับ ผมจะวางไว้ นี่ครับระบบปั๊ม ดูดน้ำจากถังด้านล่างก็ได้นะครับ หรือจากในโอ่งก็ได้นะครับ พอดีในโอ่งน้ำมันขังเหลือนะครับ ผมก็เลยเอา ดูดออกก่อน ผมก็จะโยงสายมาจากปั๊มนะครับ โยงสายขึ้นไปตามเสาครับ แล้วก็ขึ้นไป นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัววัดอุณหภูมินะครับ ก็จะต่อสาย ไฟนะครับ เข้ากับ ปลั๊กนะครับ นี่ครับระบบก็จะประมาณนี้นะครับ จะจับอุณหภูมิ แล้วก็ นะครับ สายตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ เก็บสายได้นะครับ ก็เก็บนะครับ ส่วนผม ทดลองทำดูนะครับ ยังไม่ทันได้เก็บรายละเอียดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หัวปั๊ม หัวพ่นหมอก นะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับเรามาทดสอบกันนะครับ ก็สายที่เพื่อนๆเห็นนั่นคือสายวัดอุณหภูมินะผมจะลากยาวมา แล้วผมจะทำการรออุณหภูมินะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงนะครับ ปั๊มจะทำงานนะครับ ตัวนี้คือเป็นหัว จับอุณหภูมินะครับ ผมจะทดลองให้ดู นะครับ เครื่องทำงานแล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้หมอกพ่นลงมาสวยมากนะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่หมอกพ่นลงมานะครับ ไม่รู้มันย้อนแสงครับ น่าจะย้อนแสง ก็ทำคร่าวๆให้ดูนะครับ ปั๊มก็จะตัดถ้าอุณหภูมิในระดับปกติ ถ้าอุณหภูมิเกินที่เราตั้งไว้ ครับ อุณหภูมิเกินที่เราตั้งไว้นะครับ เครื่องก็จะทำงาน ถ้าอุณหภูมิลดลงมาในระดับปกติ ต่ำกว่าที่เราตั้งไว้นะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ ครับ หลังจากที่อุณหภูมิลงมาปกตินะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น เพราะความเย็นจากละอองนะครับ ทำให้ ตัดไวนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะไปปรับใช้กันได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ